อุตส่าห์เริ่มต้นจากเวสป้าสีเหลือง เป็นคนอย่างหมูเป็นคนที่ชอบรถสีเหลืองนะคะ ตอนนี้รถที่ใช้ที่เมืองไทยอะค่ะ พี่อ๋องซื้อให้วันเกิดก็เป็นรถแจ๊สสีเหลือง ที่อเมริกานี่ก็อยากซื้อ อยากได้รถสีเหลือง เป็นคนชอบรถสีเหลือง แปลกมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าที่อเมริกาที่จอดรถเต็มหมดแล้วค่ะ ที่ออฟฟิศ3คันก็เต็ม ที่บ้าน6คันที่จอดรถก็เต็ม ว่าเดี๋ยวปีหน้า ปี2022เนี่ยค่ะ จะซื้อรถสีเหลืองให้ตัวเอง โอเค กลับมาที่ความทุกข์ระทมของอาจารย์แม่ ว่าเฮ้ยมันมาได้เรื่องแล้ว จากเวสป้านะคะ มาขี่ Honda Dream Honda Dream นี่ก็ได้เพราะว่าไปประกวดเจ้า ไปประกวดแล้วก็ได้รางวัล เขาไม่ได้ฮื้อทั้งคันนะคะ เขาฮื้อทอง ตอนนั้นได้ทองมา ทองจากลูกอมแฮกอะค่ะ คือที่บ้านเนี่ย พ่อกับแม่เนี่ยจะสอนว่าถ้าอยากได้อะไรต้องไปทำงาน ตั้งแต่อายุ15แล้วค่ะ ตอนนั้นขี่เวสป้าไม่เอามันบิดมาได้ค่ะ มันแข่งไม่ได้ รถเวสป้าเนี่ยมันเรียบร้อย มันแข่งมันเอาไปยกหน้า มันเอาไปขี่วิบากไม่ได้ ก็อยากได้อยากได้ไม่เอา อยากจะเอารถ Honda Dream คือตอนแรกก่อน Honda Dream เนี่ย มีก็คือว่า MTX รู้จัก MTX ไหม ไม่ใช่ BMX นะ BMX เนี่ยเป็นน้องของ MTX BMX ก็คือรถจักรยานหรือว่ารถถีบ แต่ MTX เนี่ยก็คือรถมอเตอร์ไซค์วิบาก อยากได้ MTX มาก แต่มันแบบมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ที่แม่กับพ่อจะยอม ก็เลยขยับใหม่นิดนึง โอเค งั้นเป็น Honda Dream พ่อกับแม่ก็ พ่อไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ พ่อจะตามใจ พ่อนี่เรียกว่าแทบไม่เคยขัดใจเลยนะคะ แต่แม่เนี่ยจะควบคุมค่ะ จะดูเรามากกว่า ก็ โอ้นึกออกแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไปประกวดเนี่ยอยากได้เงินมาดาวน์รถ เพราะว่าตอนนั้นน่ะรายได้อ่ะ คืออายุ15นี่เริ่มชอบหาเงินเอง เป็นคนไม่ชอบขออะไรใคร ก็เลยพอ15เนี่ยมันต้องใช้เงินไปโรงเรียนวันละ30 บาทมั้งถ้าจับแบบผิดนะ ถ้าแบบ30กับ50เนี่ยค่ะ เพราะว่าต้องขี่รถจากที่บ้านบ้านอยู่ช้างคานขี่มอเตอร์ไซค์ไป เรียนที่นู่นเทคโนตีนดอยเจ้า เพื่อนฝูงเรียนพาณิชย์ลานนาอยู่แถวช้างคาน เพื่อนฝูงเรียนพันห้องพาณิชย์น้ำคืออย่างเงี้ยมันอยู่ใกล้อะค่ะ แต่เรามันไปเรียนนู่น <laughs> ตีนดอยไกลมาก รู้สึกว่าโคตรไกล คงไปโรงเรียนที่ไกลที่สุดในเวลานั้น ก็จะได้ค่าเนี่ยแหละค่ะ ค่าไปโรงเรียนประมาณสัก 30 ถ้าจำบ่ผิด หรือ 50 เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นพ่อเป็นตำรวจ พ่อก็ต้องย้ายไปเรื่อยๆ แม่ก็ทำงาน ใช่ไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ก็ต้องเอาเงินมาวางให้ sometime แม่ก็กลับมาดึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เช้ามามีเงินทุกวันค่ะ เป็นคนเรื่องเงิน ทางครอบครัวซัพพอร์ตได้ดี บ่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเจ้า พ่อกับแม่ดูแลเราเป็นอย่างดีค่ะ ทุกอย่าง แต่ว่าไม่ได้สปอย ไม่เคยได้รับการสปอย แต่ถ้าอยากได้อะไร อย่างวันเนี้ย สมมุติว่าอยากจะไปดูหนังกับเพื่อน พ่อบอกนู่นไปล้างรถ ขอตังค์ สมัยก่อนเริ่มขอทีละ 500 บาทแล้วนะ ขอตังค์ อยากไปดูหนัง อยากไปเที่ยวห้วยตึงเฒ่ากับเพื่อน จะไปเที่ยวลำปาง ไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยว โอ้ เวลาไปเที่ยวน้ำตกพ่อส่งคนขับรถมาดูให้ อย่างเช่นไปน้ำตกไกลๆ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้ำตกแม่ยะ น้ำตกแม่กลาง พ่อจะส่งคนขับรถมาช่วยดู เพราะว่าวัยไงคะ อายุ 15 ไง วัยมันนั่นน่ะ เปิ้นถึงบอกว่าคนที่ผ่านน้ำร้อนน้ำเย็นมาก่อนเนี่ย มันมองเห็นอะไรหลายๆ อย่าง